สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot with mol นะคะ วันนี้แม่หมอจะมาทำนายความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ เอ่อ ซึ่งถ้าเกิดท่านใดทราบว่าท่านมีลัคนา ในราศีสิงห์นะคะ ตามโหราศาสตร์ตะวันตกก็สามารถ รับฟังรับชมคลิปนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าท่านจะยึดตามวันที่นี้เป็นหลักก็ได้ค่ะ วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมถึง ยี่สิบสาม สิงหาคมค่ะ และท่านสามารถให้กำลังใจแม่หมอโดยการใช้ แอปพลิเคชันธนาคารของท่านนะคะ สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยค่ะ อืม แม่หมอได้เปิดไพ่รายสัปดาห์นี้ไว้ให้แล้วนะคะ ซึ่งจะมีผลตั้งแต่วันนี้คือวันที่ สิบสอง ถึง สิบแปด นะคะ พฤศจิกายนค่ะ อืม เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ไพ่สองใบนี้เป็นไพ่ประจำตัวคุณนะคะ เหมือนว่าตอนนี้นะคะ คุณเองเนี่ยไม่อยากจะรอคอยบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ ทำไมคุณถึงไม่อยากรอคอย บางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ เอ่อ เป็นไปได้เพราะว่า ไพ่ clarify ออกมาว่า เอ่อ ฝ่ายตรงข้ามนะคะ ออกแนวแบบว่า อืม ผุบๆโผล่ๆนะคะ เหมือนเต่าตัวนี้นะคะ อ๋อ ไม่ค่อยต่อเนื่องในความสัมพันธ์ on off ตลอดเวลานะคะ ผุบๆโผล่ๆบางท่านเนี่ยก็หายไปเลยนะคะ เหมือนกำลังต้องการเวลาในการเยียวยารักษาจิตใจอยู่ เขาอาจจะมีปมอะไรในใจอยู่นะคะ ก็เลยหายไปเลยจากความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็คือบางท่านเนี่ยคนที่หายไปนั้นเนี่ยอาจจะมีอาการหนักถึงขั้น เอ่อ จะต้องไปปรึกษาจิตเวชกันเลยทีเดียวนะคะ ก็อืม อยากให้เข้าใจฝ่ายตรงข้ามกันนิดนึงเนาะ เพราะว่าเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องจิตใจ เรื่องความเจ็บปวดที่เขาต้องการเวลาในการเยียวยานะคะ ทีนี้ สิ่งที่แม่หมอจะพูดไปนะ อาจจะเป็นการเรื่องราวตรงกันข้ามอย่างเช่น ถ้าอันนี้เนี่ยไม่ใช่ที่คุณไม่อยากรอคอยนะคะ ก็เป็นไปได้ว่า เป็นเรื่องราวสลับกันเนาะ ก็คือเป็นคุณนั่นเองที่แบบหายตัวไปนะคะ ผุบๆโผล่ๆนั่นเองนะคะ เป็นแบบนี้เป็นต้นนะคะ เอ่อ ใบที่สองไพ่ประจำตัวคุณบอกว่าคุณไม่ได้รู้สึก ผูกพันกับ คนคนนั้น คนที่คุณคิดถึงในใจตลอดเวลาเหมือนเดิมอีกแล้วนะคะ เพราะว่าเขาทำตัวเป็น เด็กในความสำคัญตลอดเลยนะคะ คือคุณเนี่ยเอาแต่ อืม เป็นไฟนำทางให้เขาตลอด โดยที่เขาเนี่ยยังเด็กอยู่นะคะ ไม่ว่าเขาจะอายุมากหรือจะอายุน้อยกว่าคุณ แต่ว่าเป็นไปได้ว่าเขาจะมีความเป็นเด็กอยู่ในตัว แล้วก็ยังอยากเที่ยวเล่นนะคะ บางคนถึงขั้นเจ้าชู้เลยทีเดียวนะคะ เขาอาจจะยังไม่อยากจะ เอ่อ ผูกมัดในความสัมพันธ์นี้นะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะปล่อยเขาไปไม่อยากรอเขาอีกแล้ว ไม่ได้รู้สึกผูกพันเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ อืม อีกความหมายหนึ่งนะคะ ก็คือว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณเนี่ยผูกพันกับคนรักเก่าของคุณมากกว่า คนที่คุณคิดถึงอยู่ ซึ่งเป็นฝ่ายที่ ทำตัวเป็นเด็กอยู่นะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ในรอบสัปดาห์นี้นะคะ ก็คือเป็นไพ่ Eight of Cups นะคะ บางคนเนี่ยหันหลังให้กับความสัมพันธ์นี้จริงๆก็คือ คุณไม่ไหวแล้วนะคะ เพราะว่าเขาช่างเย็นชากับคุณเหลือเกินนะคะ ไม่ว่าคุณจะร้องไห้ยังไงนะคะ เขาก็ไม่สนใจเย็นชาใส่คุณมากมายนะคะ เอ่อ อีกความหมายหนึ่งก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเนี่ยเป็นแค่เด็กตัวน้อยๆนะคะ ไม่มีประสบการณ์ในความรักแบบที่คุณและเขาเจอกันเนี่ยนะคะ ทำให้เขาไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาในสถานการณ์ที่ได้ เขาก็เลยเย็นชาใส่คุณนั่นเองนะคะ แต่ว่าไพ่ Eight of Cups เนี่ยนะคะ เป็นไพ่แบบไม่ใช่ Major Arcana นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ มันหมายถึงว่าคุณอาจจะแค่เดินจากไปแป๊บเดียวนะคะ เดี๋ยวก็กลับมาใหม่ในความสัมพันธ์นี้นะคะ ไพ่ที่บ่งบอกว่าความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยยังคงจะต้องดำเนินต่อไปก็คือเป็นไพ่ Wheel of Fortune นะคะ ก็คืออืมก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ยอาจจะไม่ดีนะคะ ช่วงเวลาในสัปดาห์นี้เนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่เอ่อคุณอาจจะเชื่อในพรหมลิขิตมากขึ้นนะคะ แล้วก็คุณอะไรที่มันเคยไม่ดีมาก่อนเนี่ยนะคะ สถานการณ์ก็จะเริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ อืม บางท่านนะคะก็คือ คิดว่าโอเคล่ะ ก็อาจจะคุณอยากจะทำอะไรก็ได้นะคะ เพื่อให้ความสัมพันธ์นี้อยู่รอดนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะเหนื่อยก็ตาม แต่ให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยอาจจะติดต่อคุณมาก็เป็นไปได้นะคะ แต่ว่าเขาเองเนี่ยคิดว่าเขาเนี่ยเป็นผู้วิเศษสามารถทำทุกอย่างในความสัมพันธ์นี้ได้ แต่จริงๆแล้วเนี่ย อืม เขาอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดก็ได้นะคะ เพราะว่าไพ่ clarify ออกมาว่าเขาเป็นแค่ magician ตัวปลอมนะคะ ก็คือว่า อืม การที่เขาตัดสินใจติดต่อคุณมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ย อาจจะเป็นแค่ชั่วครั้งชั่วคราว เขาอาจจะเข้ามาแล้วคุณก็ยังไม่ทันจะทำอะไรเลย เขาก็หันหลังจากคุณไปอีกแล้วนะคะ ก็ระวังให้ดีนะคะ เพราะว่าไพ่ในสัปดาห์นี้มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดี เหมือนว่าเขาอาจจะมีการติดต่อมา แต่ว่ามาแล้วก็ไปอีกนะคะ มาแล้วก็เย็นชาใส่อีกนะคะ ก็งงๆกันไปนะคะ ก็ ก็ยังเป็นกำลังใจให้คุณอยู่เนาะ มันเหมือนว่าเรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันยังไม่สามารถเคลียร์กันได้ อ่า ไม่สามารถได้คำตอบที่ชัดเจนนะคะ Main Energy เนี่ยเป็นแค่ไพ่ Six of Cups Reverse หมายความว่า อืม คุณและเขาเนี่ย คุณหรือเขาเนี่ยอาจจะคิดถึงเรื่องราวในอดีตนะคะ ไม่จำเป็นว่าเขาจะต้องติดต่อคุณมานะ แต่ว่าถ้าเขาติดต่อคุณมาเนี่ย คุณและเขาเนี่ยก็จะต้องคิดถึงเรื่องราวที่มันในอดีตที่มันเจ็บปวดนะคะ อืม แต่ว่าไพ่ Clarify บอกว่าการที่ เอ่อ คุณหรือเขาคนใดคนหนึ่งนะคะ ที่มีความเจ็บปวดเนี่ย หนักนะคะ เวลาคิดถึงเรื่องราวเก่าๆรู้สึกหนักเหนื่อยนะคะ แต่ว่าคุณเห็นไหมผู้ชายคนนี้เขาหนักเนาะ เพราะเขาขนอยู่ แต่ว่าคุณดูสิคนแก่เนี่ย เขาเหนื่อยกว่าอีก อายุก็มากแล้ว ยังต้องเหมือนแบบเก็บเกี่ยวนะคะ เก็บเกี่ยวข้าวอยู่เลย โดยที่คนเนี้ยชายหนุ่มแค่แบกไม้ไม่กี่อันเองนะคะ อืม แม่หมอว่าคุณลองมองความสัมพันธ์นี้ให้ให้ดีนะคะ ว่าใครที่ทำตัวเป็นเด็กนะคะ คือคุณคิดว่าคุณหนักแล้ว แต่ว่าคนที่มีประสบการณ์มากกว่านะคะ ไม่ว่าเขาจะอายุน้อย ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นคุณหรือว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ย คนที่มีประสบการณ์ในชีวิตมากกว่านะคะ คือเขาทำงานหนักในความสัมพันธ์นี้มากกว่าอย่างแน่นอนเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เลยการที่คุณคิดว่าคุณเสียใจ เขาเสียใจในความสัมพันธ์นี้แล้วเนี่ย ปรากฏว่าคนที่มีประสบการณ์มากกว่าเนี่ย ไม่จำเป็นจะต้องอายุมากกว่าหรือน้อยกว่านะคะ เน้นเป็นที่คนที่มีประสบการณ์ชีวิตมากกว่านะคะ ผ่านอะไรมามากกว่าเนี่ย เขาทำงานหนักในความสัมพันธ์นี้มากกว่านะคะ ก็คือไพ่สองใบมันออกมาชัดเจนเลยว่า คนหนึ่งที่มีประสบการณ์มากกว่าเนี่ย เป็นคนทำงานในความสัมพันธ์นะคะ โดยที่คนที่เด็กกว่าเนี่ย มัวแต่เล่นอยู่ ถึงแม้เด็กคนนั้นเนี่ยจะรู้สึกว่าตัวเองทำงานหนักแล้วนะคะ แต่ว่าคนที่มีประสบการณ์มากกว่าเนี่ย ก็ทำงานหนักกว่าอีกนะคะ ด้วยอายุที่มากกว่า หรือว่าด้วยประสบการณ์ที่มีมากกว่านั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวทีนี้แม่หมอจะเปิดไพ่คำแนะนำนะคะ ให้ชาวลัคนาหรือว่าชาวราศีสิงห์นะคะ วันนี้แม่หมอเลือกไพ่เอ่อเป็น The Romance Angel Oracle Oracle Card นะคะ ขอ Universe นะคะ ช่วยให้คำแนะนำนะคะ ให้คำแนะนำกับชาวลัคนา หรือชาวราศีสิงห์นะคะ ในรอบสัปดาห์นี้หนึ่งใบค่ะ อืม อืม ไพ่ออกมาบอกว่าให้คุณ pay attention to the red flags นะคะ The sign are cautioning you นะคะ ก็คือให้คุณเนี่ยลองสังเกตนะคะว่ามันมีสัญญาณบางสิ่งบางอย่างไหมนะคะ ที่ มันเป็น red flag มันเป็นสัญญาณเตือนภัยให้คุณ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ อย่างเช่นบางท่านเนี่ย อืม ยังไงดีล่ะ บางท่านนอนไม่หลับมากเลย คิดมาก ทำไงดีนะคะ ไม่รู้จะทำไงกับความสัมพันธ์นี้ดี แต่ว่าพอได้ยินว่าคู่รักของคุณ เอ่อ ไปคืนดีกับแฟนเก่า คุณรู้สึกนอนหลับสนิทขึ้นมาในบัดดล คุณต้องเริ่มคิดแล้วนะคะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตัวคุณกันแน่ คือทำไมคุณนอนหลับสนิท เวลาที่คุณรู้ว่าคนที่คุณรักเนี่ยกลับไปคืนดีกับแฟนเก่านะคะ มันเป็นเพราะว่าอะไร มันเป็นเพราะว่าความสัมพันธ์ของคุณแล้วก็คนที่คุณรักเนี่ย มันดูเหมือนว่าจะเป็นไปไม่ได้หรือเปล่านะคะ และมันเป็นไปไม่ได้เพราะอะไร เพราะความที่คุณมีลูกอยู่แล้ว หรือคุณมีคุณแต่งงานแล้ว หรือว่า เอ่อ คุณต้องการเป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่ หรืออะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ ลอง ลองสังเกตให้ดีนะคะว่าจริงๆแล้วเกิดอะไรขึ้นกับความสัมพันธ์ของคุณณขณะนี้แล้วก็ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ก็แม่หมอเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับทุกๆคนเลยนะคะ แล้วก็ถ้า เอ่อ ท่านใดนะคะที่มีเรื่องราวที่คล้ายๆกับที่แม่หมอบอกไปสามารถจะคอมเมนต์แล้วก็แชร์กันได้นะคะ ก็วันนี้แม่หมอก็ขอจบการทำนายดวงความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์แต่เพียงเท่านี้นะคะ สามารถเป็นกำลังใจให้แม่หมอได้โดยการกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ